เราไปดูคุณประโยชน์ของมารีน่าประกอบด้วยจาก fish oil ครับ แล้วก็ krill oil แล้วก็ astaxanthin ซึ่งถือว่ารวมคุณประโยชน์ จากท้องทะเลลึก ในการช่วยปรับสมดุลไขมันในเลือดของเรา โดยที่มี สารที่เราเรียกว่าโอเมก้า 3 ที่ประกอบไปด้วย EPA 530 มิลลิกรัม และ DHA 100 มิลลิกรัม รวมแล้วทั้งหมดนะครับใน 1 แคปซูลมี 1,080 มิลลิกรัมครับ เราไปติดตามดูนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยของน้ำมันปลาเป็นอย่างไร Fish Oil เป็นน้ำมันปลา น้ำมันปลาที่ดีต้องสกัดจากปลาเขาเรียกว่าปลาแอนโชวีแมคเคอเรล ปลาเออริงปลาทูน่าปลาแซลมอน ดังนั้นจะได้ปริมาณน้ำมันปลาที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว DHA EPA สูงๆนั้น มันต้องสกัดมีวิธีในการสกัดเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของกรดไขมันไม่อิ่มตัว 2 ชนิดนี้ 2 ชนิดนี้เป็นกรดไขมันที่เราเรียกว่า EPA ชนิดที่2นะครับ คือกรดไขมันที่เราเรียกว่า DHA ดู EPA เนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด เห็นไหมตะกี้ผมได้บอกแล้ว ว่าเราต้องลด2ตัวนี้ลง ถ้าลด2ตัวนี้ลงได้หลอดเลือดของเราเป็นไงโอกาสที่จะตีบมันก็จะลดน้อยลง แต่ถ้ามันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็จะตีบมากขึ้นนั่นเอง EPA ช่วยโดยตรงเลยครับ เมื่อไหร่มันช่วยหลอดเลือดลดไขมันในเลือดเท่ากับมันป้องกันโรคความดันสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองในสมองแตกตีบตันได้หมดเลย ช่วยขยายหลอดเลือดด้วยนะครับนี่คือ EPA หนึ่งชนิดคือ DHA ครับ DHA เนี่ย ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุโรคอัลไซเมอร์เป็นยังไงครับหลงหลงลืมลืมจำไม่ได้วันนี้กินข้าวแล้วยังจำไม่ได้ว่าใครยืมตังเราบ้างครับคือช่วยพัฒนาสมองและความจำของเด็กวัยเจริญเติบโต เคยได้ยินไหม ว่าเด็ก เล็กๆบางคน ควรต้องทานน้ำมันปลาเพื่ออะไร เพื่อให้ DHA นี้ไปบำรุงสมองลูกจะได้ฉลาดฉลาด บำรุงระบบประสาท ช่วยในการทำงานของจอประสาทตาให้ดีขึ้นแสดงว่าเราทานผลิตภัณฑ์มารีน่าไป สายตาของเราจะดีขึ้นด้วย นอกจากดูแลเรื่องหลอดเลือดแล้วสายตาของเราจะดีขึ้นด้วยเราจะมองชัดขึ้น นี่คือ DHA ครับ